ปัจจุบันติ๊ก ฉัตรมงคล อดีตพระเอกประกาศแต่งแฟนห่าง 18 ปี เรียกได้ว่าละครพื้นบ้านยุคก่อนคงต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีสำหรับติ๊ก ฉัตรมงคล บำเพ็ญอดีตพระเอกดังละครจักรจักรวงศ์วงศ์โดยมีชื่อเสียงจากบทบาทไอ้เจิดในมนต์รักลูกทุ่ง หลังจากนั้นมีผลงานออกมาอีกมากมาย ก่อนจะหายหน้าไปจากวงการบันเทิง ก่อนที่ต่อมาจะมีข่าวว่าหนุ่มติ๊ก ได้ไปทำงานอยู่เมืองนอก ล่าสุดติ๊กเผยชีวิตล่าสุดโดยเผยว่า ก่อนโควิดผมก็เล่นละครอยู่นะ มีของโคลิเซียม เรื่องข้ามากับพระ คือผมไม่ได้หายไปไหนครับ ทางบริษัทสามเสียนก็มีละครจักรวงศ์ให้เล่นอยู่ คนในวงการก็ยังคิดถึงเราอยู่ก็ดีใจ ผมไปตลาดสดก็มีคนตักพี่ติ๊กใช่ไหม ผมก็บอกว่าใช่ ผมอยู่แถวบางแควัด ใช้ชีวิตอยู่แถวนั้น เขาอัปเดตเรื่องหัวใจว่าครอบครัว คือผมมีแฟนกลางปีว่าจะไปจดทะเบียนแฟนอายุน้อยกว่าผม 18 ปี คบกันมา 8 ปีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกัน พอมีคู่เวลาจะไปไหนก็ต้องคิดเราเลยเถิดไม่ได้ เราต้องกลับบ้านดูแลกัน เขาดูแลเราได้นะ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดีตรงนี้ ปีนี้ผมอายุ 50 แล้ว แม่เขาทำงานแบงก์ แฟนเขาก็ทำงานราชการ ก็ต้องมีพิธีบ้าง เขาก็รออยู่